เอ่อครับผมพี่น้องกับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับแล้วก็คนที่ชอบเสี่ยงดวงชอบเล่นหวยนะพี่น้อง เอ่อคลิปวิดีโอนี้ผมสิมาเอ่อบอกวิธีการ แนะนำ วิธีวิธีการใช้สูตรนะครับ คือว่ามันมีไอ้พี่น้องหลายคนนะครับที่ว่า ยังยังบ่เข้าใจเรื่องไอ้สูตรเลขแต้มนะครับว่ามัน เขามาใส่จากไหนใช้ยังไงแบบไหนสูตรเลขแต้มมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็สิมาแนะนำวิธีการนำสูตรเลขแต้มมาใช้ครับ ครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ เออครับพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ก็สิเหมาะสำหรับคนที่ยังบ่ทันเข้าใจยังไม่เข้าใจเรื่องสูตรเลขแต้มครับว่าเขามาใช้กันยังไงแบบไหนครับ เออสำหรับคนที่เข้าใจสูตรเลขแต้มแล้วก็สิ ก็บ่บ่บ่ต้องเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ครับหรือว่าสิเบิ่ง เพื่อนๆเรียนไปก็บ่เป็นหยังครับ เอ่อผมนี่ยกตัวอย่างพี่น้อง ผมจะยกตัวอย่างว่า คือว่าตัวเลขที่ผมสิมาลงนี่เป็นที่คือว่าเป็นสมมุติขึ้นมาขึ้นมาทั้งหมดนะครับผมนี่สมมุติสมมุติขึ้นมานะครับคือว่าไอ้บ่แม่นสูตรอีหลีนะพี่น้อง ผมยกตัวอย่างไอ้ <coughs> สูตรเลขแต้มสมมุติว่าผมได้สูตรเลขแต้ม ร้อยหน่วยบนมาเนาะ สมมุติว่าสูตรนี้มันเข้าดีครับสูตรเข้าหนึ่งหนึ่งปีเต็มยังบ่เคยหลุดเนาะสมมุติเนาะอ่าสมมุติว่าได้ตัวใดมานะ เออเอาจากหาตัวพ่อๆนะพี่น้อง สมมุติว่าได้สองได้สามได้ห้า ได้หก อืมได้เก้าเนาะพี่น้องสมมติว่าได้สมมติว่าสูตรไอ้แต้มร้อยหน่วยบนโอ้บ่แม่นสูตรแต้มเออแม่นอ่ะสูตรแต้มร้อยหน่วยบนได้ ได้มาหาตัวครับพี่น้อง มาที่นี่ ต่อไปครับแต้มร้อยสิบหน่วยบน สมมุติว่าสูตรนี้ผมก็ได้ ได้มาอีกจักหกตัวเนาะเอาจักหกตัว สมมุติว่ามันเข้าเข้าดีหนึ่งปีเต็ม เอ่อตลอดหนึ่งปีเต็มยังยังไม่หลุดอ่าประมาณนี้เนาะอืม ได้ตัวใดล่ะเอาหนึ่งเนาะสมมติว่าหนึ่ง สี่ สองเก้า เจ็ด โอ้จะขาตัวก็พอละจะขาตัว อืมบัดที่นี่ แต้มสิบหน่วยบนพี่น้อง สมมุติว่าแต้มสิบหน่วยบนนี่ผมก็ได้มาอีก จัก หาตัวคือกันเนาะเอาสามเก้า ศูนย์ สี่เจ็ดอ่าสมมติว่าได้มา อ่า ได้มาสูตรละ สูตรละหาตัวเนาะพี่น้องเนาะ สมมติว่าสูตรแต้มสิบหน่วยบนนี่กับเขาดีกันครับเขามาหนึ่งปีเต็มอ่า อ่าอันนี้บ่แม่นสูตรดีเด้อพี่น้องนี่ผมสมมติเด้อย้ำอีกทีนึง มาที่นี่พ่อ ผมได้สูตรมาแล้วมานี่ มาที่นี่กับ อันนี้เอาไว้ก่อนมาที่นี่มาเบิ่งต่อไป วันนี้สมมติว่าพี่น้องได้เลขมาได้เลขสามตัวไอ้เขาให้เลขสามตัวมาชุดใหญ่เนาะสมมติเนาะอืม เอาจัก จักตัวเอาจักตัวดีเนาะสมมติว่าจักตัวดี สมมติว่าได้มา เดี๋ยวผมเขียนลงไปก่อนพี่น้องผมอธิบายทีหลังเนาะ อ่าครับพี่น้องเมื่อกี้ผมหยุดคลิปไปแล้วครับเพื่อที่จะเขียนตัวเลขซุมนี้ลงนะครับเพราะว่ากันคลิปติดต่อกันอะไรคลิปที่ยาวเกินอันนี้ผมได้สมมุติขึ้นมาเลขแปดชุดด้วยพี่น้องนี่เลขเลขแปดชุดเป็นเลขสามตัวตรงคือว่าสมมติว่าอันเขาเขาได้เลขมาแปดชุดอะนะบัดนี้เขาเขาต้องการที่คัดให้มันเหลือน้อยชุด โดยที่ผมได้ใส่สูตรเลขแต้มที่สมมุติขึ้นมาคือกันนี่เอาสูตรเลขแต้มมาคัดครับ ที่มีสูตรเลขแต้มไอ้ร้อยหน่วยบนร้อยสิบหน่วยบนแล้วก็สิบหน่วยบน ผมจะเริ่ม อ่า เอาไอ้เอาสิบหน่วยบนมาคัดก่อนสิบหน่วยบนคืออย่างพี่น้องอันนี้เป็นเลขสามตัวบนแม่นบ่ นี่ก็คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วยพี่น้องนี่หลักสิบหลักหน่วยเขาก็เขาก็มาคัดนี่ เบื้องแต้มสองตัวหลังนี่ก่อนพี่น้อง วิธีคัดแต้มสองตัวหลังกับ เขาจะคงว่าสิบหน่วยบนนี่มันมันจากแต้มครับนี่เลขแปดสองศูนย์เนี่ย เลขไอ้สิบหน่วยนี่มันสองศูนย์แม่นบ่มันเป็นเลขจากแต้มเขาก็เอาสองมาบวกศูนย์พี่น้องนี่คือนี่คือการไอ้คัด คัดจากจากเบื้องว่ามันได้เป็นเลขจากแต้มนะ สองบวกศูนย์ในแสดงก็ได้สองครับพี่น้อง ได้สองมาที่นี่เขาไปเบิ้งไอ้ ไอ้สูตรสิบหน่วยบนมันมีสองบ่นี่สูตรเลขแต้มเพราะมันบ่มีสองนะครับ อืมมันบ่มีสองก็แสดงว่าตัวนี้เขาคัดออกไป มันมันมันบ่เข้าไอ้แต้มสิบหน่วยบน อ่าวันนี้เขามาเบิ่งต่อไปครับมาเบิ่งตัวนี้อีก อันนี้อันนี้ผมสิว่าไอ้เลขสองตัวหลังก่อนเด้อพี่น้องเลขไอ้สองตัวบนก่อน ก็สิมาเบิ่งหลักสิบกับหลักหน่วยอีกครับ เขาก็เอาเจ็ดบวกสอง บวกเพื่อว่าเขาจะคุมว่าเลขมันจากแต้มนะพี่น้อง เจ็ดบวกสองเท่าไหร่เจ็ดก็เป็นแปดเป็นเก้าเป็นเลขเก้าแต้ม ไปเบิ่งสูตรมีเก้าบ่พี่น้องสูตรสิบหน่วยบนนี่มีเก้าครับนี่มีเก้าปุ๊บเขาก็เขาก็ติ๊กไว้ครับอืมเขาอาจจะเอาปากกาติ๊กจังซี่ก่อนก็ได้นี่ครับ ติ๊กลำดับไว้ว่าไอ้ เลขเจ็ดสองมันเข้ามันเข้าแต้มสิบหน่วยแม่นบ่ล่ะเขาก็ติ๊กไว้ เขาก็ได้แล้วมาตัวหนึงแล้วแม่นบ่นี่ มาที่ต่อไปครับ เฮ็ดแบบเก่าพี่น้องเอาหลักสิบกับหลักหน่วยบวกกันอีกเพื่อหาแต้มครับศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งครับเมื่อเบิ่งสูตรแต้มเฮาบ่มีหนึ่งจักตัวพี่น้องบ่มีหนึ่ง เฮาก็ก็ถือว่าตัวนี้คัดออกไปอืมมันบ่เข้าสูตรเฮา อ่ามานี่ต่อไปครับ ต่อไปที่นี่ตัวนี้ก็ศูนย์บวกหนึ่งอีกบ่มีหนึ่งอีกอืมอยู่นี่บ่มีหนึ่งครับเฮาก็คัดออกไป อืม เอาต่อไปครับต่อไป เอาตัวนี้ อ่าหลักสิบหลักหน่วยบวกกันอีกครับหกบวกสามแสดงพี่น้องหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าครับไปเบิ่งสูตรสิบสิบหน่วยบนเฮานี่สูตรแต้มสิบหน่วยบนเฮามีเก้าเห็นบ่นี่มีเก้าเฮาก็ติ๊กไว้ครับพี่น้องนี่เฮาก็เอาปากกาเฮ็ดดำๆจังซี่ไว้ก็ได้ครับนี่เป็นสัญลักษณ์ว่า สองตัวนี้มันเข้าสูตรแต้มสิบหน่วยเฮาแล้ว เอาต่อไปครับบัดที่นี้เอาสามบวกศูนย์ สามบวกศูนย์แสดงพี่น้องได้สามไปเบิ่งสูตรสิบหน่วยบนเฮาเด้นี่มีสามอยู่นี่พี่น้องก็แสดงว่าตัวนี้เข้าแต้มสามเฮาก็ติ๊กไว้ อืม อ่าต่อไปที่นี่ เขาก็เอาหลักสิบกับหลักหน่วยบวกกันอีกครับสี่บวกหนึ่งได้เท่าไหร่พี่น้องสี่บวกหนึ่งก็สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้าไปเบิ่งแต้มสิบหน่วยบนเขามีห้าบ่บ่มีห้าครับผ่านอืมบ่บ่เข้า ต่อไปครับหนึ่งบวกสองเท่าไหร่พี่น้องหนึ่งบวกสองก็ได้สามเบิ่งแต้มสิบหน่วยสิบหน่วยบนเขามีสามนี่ครับนี่อืมเขาก็ติ๊กไว้ครับสามเข้าเข้าแต้มสามนะพี่น้องเด้อนี่เนี่ยก็เท่ากับว่า เขาได้เลข เลขที่ว่ามันเข้าไอ้แต้มสิบในบนเขานี่ก็สิมีเลขอยู่หนึ่งสองสามมีอยู่สี่ชุดมาล่ะนี่อืม นี่เขาก็ได้หลักสิบมาสี่ชุดแล้วส่วนหมู่ที่มันบ่เข้าเขาก็คัดออกไปอ่านี่คือการวิธีการเอาไอ้สูตรแต้มสิบหน่วยบนมาคัดพี่น้องเป็นซี่ อ่ามาที่นี่ต่อมาเลยพี่นี่พอพอเขาได้เลขไอ้ พอเขาได้เลขไอ้สาม ไอ้สองตัวอันบนนี่ที่ว่าเขาคัดแล้วมันเหลือสี่ชุดแล้วแม่นบ่อืมมาที่เขาก็ต้องการอยากสิ เขาต้องการอยากสิได้เลขสามตัวตรงมาที่นี่พี่น้องอันนี้เขาได้สองสองตัว สองตัวแล้วนะพี่น้องได้เลขสองตัวแล้วเด้ วันนี้เขาก็ เขาก็ใส่เลขสูตรเลขแต้มร้อยสิบหน่วยบนมาคัด คัดเพื่อยังคัดเพื่อว่าเขาสิ เขาสิจะคู่ว่า เลขแปดชุดนี่มันสิมีชุดใดเนี่ยที่ว่ามันเข้าแต้มร้อยสิบหน่วยบน วิธีการคิดก็คือ เอ่อ ร้อยสิบหน่วยบนก็คือว่าทั้งสามตัวเลยแต้มหมดเลยแต้ม ทั้งหมดสามตัวเลย เออเขาก็เอาไอ้หลักร้อยบวกหลักหลักสิบแล้วก็บวกหลักหน่วยคือว่าสามตัวนี่สิบวกกันหมดเลยครับ บวกกันเพื่อหาเพื่อเขาอยากรู้ว่าเลขสามตัวนี้มันเป็นแต้มเท่าไหร่ครับ เขาก็เอาเจ็ดบวกสี่บวกหนึ่งพี่น้องเจ็ด เจ็ดบวกสี่บวกหนึ่งเท่าไหร่พี่น้องเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองเขาแต้มสองครับพี่น้อง อ่าแต้มสองเมืองมันเขาร้อยสิบในบนเขามันมีแต้มสองบอนี่ครับเขาแต้มสองมาที่นี่ ผมก็เปลี่ยนเป็นปากกาแดงติ๊กเนาะอืมมันจะได้บ่งงมันนี่เอาสีแดงติ๊ก เอ่อติ๊กซื้อซื้อใดดีวะซื้อนี่เนาะอืมเพราะมันเป็นหลักร้อยเอ่อร้อยสิบในบน ติ๊กซื้อหัวเลย อันนี้เขาแต้มสองเนาะเมื่อกี้เนาะครับนี่เขาตัวนี้ วันนี้เขาก็เอาสามตัวมาบวกกันอีกครับ อืม ก็เอาไอ้หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยครับอืมเพราะว่าไอ้เขาสิบวกกันเพื่อหาว่ามันจะได้ยักแต้มนะแต้มสามตัวเนี่ยแต้มร้อยสิบในบนเนี่ย เก้าบวกหนึ่งบวกสองพี่น้องเก้าสิบเอ็ดสิบสองได้สิบสองเขาแต้มสองแล้วครับ เขาแต้มสองแล้วเนี่ยไปเบิ่งดูแต้มร้อยสิบในบนเขามีสองบอนี่ครับสองมากลางได้นี่เขาก็ติ๊กไว้ครับนี่ เขาแต้มสองร้อยสิบหน่วยบนเด้อพี่น้องเด้อสีแดง ต่อไปครับตัวนี้ คือเก้าก็บวกกันอีกเก้าบวกหกบวกสามครับได้เท่าไหร่พี่น้องหก สองเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดได้สิบแปดแม่นบ่น้องพี่เนาะอืมไล่ผิดไล่ถือก็จะว่ากันเด้อ <laughs> อันได้แปดแต้มพี่น้องแปดแต้มอยู่นี่บ่มีแปดเลยครับนี่แต้มสูตรแต้มร้อยสิบหน่วยบนเท่านี้บ่มีแปดพ่อตัวอันนี้มันได้แต้มแปดเนาะสามตัวกันบวกกันเนี่ยกับกับพวกเขาเขาก็ผ่านไปต่อมาครับปฏิต่อมาเขาก็บวกกันอีกสามตัวอีกหกบวกสามบวกศูนย์พี่น้องหกเจ็ดไปเก้าได้เก้าครับ ไปเบิ่งแต้มร้อยสิบหน่วยบนเท่ามันมีเก้านี่พี่น้องนี่อืมเขาแต้มเก้าเขาก็ติ๊กไว้อีกสีแดงติ๊กไว้ ครับอ่าปฏิต่อมาอีกเขาก็เอาบวกกันอีกครับสามตัวหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สองเขาแต้มสองครับนี่นี่แต้มสองติ๊กไว้อีก เออ อันนี้อีกครับ คิดคือกันเลยพี่น้องห้าบวกศูนย์บวกหนึ่งห้าเป็นหกแต้มหกครับแต้มร้อยสิบนี่บนเฮาบ่มีหกครับนี่บ่มีหก ตัวนี้ผ่านครับผ่าน คัดออกไป วันนี้ต่อมาอีกครับแปดบวกสองบวกศูนย์ แปดเก้าสิบได้ศูนย์ครับได้แต้มศูนย์ อ่าแต้มร้อยสิบหน่วยบนเฮาบ่มีศูนย์พ่อโตนี่เห็นบ่ อืมเฮาก็ผ่านอืมบ่ได้ แบบเก่าครับมันเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองครับหลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยเจ็ดเจ็ดสิบสี่สิบห้าสิบหกได้หกแต้มพี่น้อง ไปเบิ่งแต้มร้อยสิบในบนเฮาบ่มีหกครับผ่านก็แสดงว่าเลขสามตัวไอ้ เลขเฮาเฮาเลขสามตัวตรงที่เฮาคัดไอ้แต้มร้อยสิบในบนแล้วนี่มันได้อยู่จักชุดพี่น้องนี่หนึ่งสองสามสี่ได้สี่ชุดด้วยกันครับ อืมสี่ชุดกัน อ่าเดี๋ยวไอ้ผมอธิบายเขียนให้จบแล้วผมก็จะอธิบายซ้ำอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อ มาที่นี่ เอ่อแต้มสิบหน่วยเฮาก็ เฮาก็เฮ็ดแล้วแม่นว่าอืมเฮ็ดแล้วเฮาก็เอาใส่ปากกาสีน้ำเงินติ๊กไว้เห็นบ่นี่ดำๆนี่บัดนี้แต้มร้อยสิบในบน เอ่อเฮาก็เฮ็ดแล้วกันก็ไอ้ผมผมเฮ็ดแล้วเอออย่าว่าเฮาเถอะอืม <laughs> ผมก็เฮ็ดแล้วผมก็ใส่ปากกาสีแดงติ๊กครับเพื่อมันสิได้บ่ซ้ำกันบ่งงมาที่นี่อันสุดท้ายครับ แต้มร้อยหน่วยบน มาคัดคัดเพื่อหยังพี่น้องคัดเพื่ออยากให้มันมั่นใจขึ้นมาอีกครับ อืมยกคู่ว่าไอ้ ไอ้ตัวที่ปากกาติ๊กไว้นี่ คันสูตรนี่มันเข้ากันได้อีกได้อีกจุดได้อีกนี่มันก็เฮาก็สิมั่นใจว่าเลขสามตัวชุดชุดใดชุดหนึ่งนี่หรือว่าชุดที่เฮาคัดแล้วนี่ ค่อนข้างที่มั่นใจว่าแม่นจังซี่นะอ่าเอออย่าอย่าฟังงงเด้ออืมค่อยๆฟังไปครับ อ่ามาที่นี่ ผมก็สิใส่สูตรแต้ม ร้อยหน่วยบนมาคัดครับแต้มร้อยหน่วยบนก็สิใส่เพียงแค่หลักร้อยกับหลักหน่วยพี่น้องอืมมาบวกกันบวกกันเป็นยังบวกกันเพื่อหาว่ามัน บวกกันเพื่ออยากจะรู้ว่ามันได้กี่แต้มโดยที่ผมจะใส่ หลักร้อยกับหลักหน่วยหลักหน่วยบวกกันครับเพราะว่ามัน ซื้อมันก็บอกแล้วว่าร้อยหน่วยมั้งอืมเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันครับแต้มร้อยหน่วย บวกกันเพื่อว่าเขาจะคงว่ามันจะได้จากแต้มนะครับมันมันที่เข้าสูตรเลขแต้มร้อยหน่วยบนอันที่ผมเฮ็ดไว้นี่บ่นะครับ อ่าวันนี้เอาเจ็ดมาบวกหนึ่งพี่น้องเจ็ดหลักร้อยคือเจ็ดหลักหน่วยคือหนึ่งครับเจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดพี่น้อง มาเบิ่งแต้มร้อยหน่วยบนครับบ่มีแปดครับ ตัวนี้ผ่านบ่เข้าต่อมาครับเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันอีกคือหลักร้อยคือเก้าหลักหน่วยคือสองเก้าบวกสองเท่าไหร่พี่น้องเก้าสิบสิบเอ็ดได้หนึ่ง มาเบิ่งแต้มร้อยหน่วยบนครับบ่มีหนึ่งเอาผ่านครับ วันนี้ต่อไปครับเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันอีกเก้าบวกสามเท่าไหร่พี่น้องเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สอง แต้มร้อยหน่วยบนเฮามีสองนี่ครับนี่นี่สอง อันนี้เฮาก็ mark ไว้เออเอาอย่าง mark ดีเนาะทีเนาะ เอาเอาเบิ่งซี่ผมนี่ทำสัญลักษณ์เป็นดอกจันเด้อ อ่าดอกจันจังซี่เนาะ นี่เนาะอ่าครับอันนี้เขาเขาตัวนี้เด้อ่าต่อมาครับเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันอีกพี่น้องหกบวกศูนย์ก็ได้หกเนาะเบิ่งมันมีหกบ่นี่เออมีหกอยู่ครับนี่แต้มร้อยหน่วยบนหน่วยบนเฮามีหกอยู่อ่าเขามากกว่าอีกครับ เฮ็ดดอกจันไว้สิเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ อ่าต่อมาครับ เอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันอีกครับพี่น้องหลักร้อยคือหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับนี่ครับแต้มร้อยหน่วยบนเขามีสองอ่าเขาสองครับเอามากไว้อีก อืมนี่ครับอันนี้ต่อมาอีกครับเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันอีกครับห้าบวกหนึ่งก็ได้หกครับอ่าครับแต้มร้อยหน่วยบนเขามีหกพี่น้องก็มากกว่าอีก ครับนี่เขาหก อ่าครับต่อมาเลยพี่น้องหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันอีกแปดบวกศูนย์ได้แปดครับแต้มร้อยหน่วยบนเขาบ่มีแปดเอาผ่านครับโอ้ตัวนี้บ่เขาจากอันเลยเนาะมูนี่ก็บ่เขา อันนี้ต่อมาอีกครับหลักร้อยคือเจ็ดหลักหน่วยคือสอง เจ็ดบวกสองได้เท่าไหร่พี่น้องเจ็ดแปดเก้าได้เก้าครับไปเบิ่งแต้มร้อยหน่วยบนเฮาเนี่ยมีเก้าครับนี่เก้าเขาก็ mark ไว้ โอเค อ่าบัดนี้ผมได้ผมได้ใส่สูตรทั้งสามสูตรมาคัดแล้วเรียบร้อยบัดนี้เฮามาเบิ่งกันว่า ตัวตัวที่มัน mark นี่ เลขชุดใดที่ว่ามีตัว mark ที่ว่ามันซ้ำมันมันถือกันหกหอดสาม mark นี่ตัวนี้มีสาม mark พี่น้องหมายความว่าอัน mark แรกนี่ครับ เป็นเป็นสูตรคัดแต้มไอ้สิบหน่วยบนสูตรนี้เห็นบ่เข่ามันเข่าพบกับ mark ไว้ตรงนี้ บัดนี้อัน mark สีแดงนี่ก็คือเอ่อร้อยสิบหน่วยบนมันเข่าผมก็ mark สีแดงไว้เห็นบ่ บัดที่นี้อันดอกจันนี่ก็คือว่าผมเอาตัวนี้มาคัด ร้อยหน่วยบนมาคัดมันเข่าผมก็เห็นดอกจันไว้เพราะฉะนั้นตัวเด่นสุดก็คือตัวนี้ผมก็สีวงกลมไว้เลยบัดทีนี้อืมนี่นี่คือวิธีการเอามาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับวงกลมไว้ว่าตัวนี้มันเข่ามันเข่าทั้งสาม mark เลยนี่อืมมันเข่าทั้งสามสูตรเลยนี่พี่น้องนี่นี่มันเข่า เอ่อบัดทีนี้ เขาก็เอาตัวนี้มาเป็นตัวเด่นสุดตัวเด่นสุดเนาะบัดนี้เด่นรองเขาก็เอาตัวที่มันเข่าสอง mark ที่ผม mark ไว้สองอันนะตัวใดมันเข่าสองอันนี่พี่น้อง อืมตัวนี้ ตัวนี้ก็เข่าสองอันเนาะนี่ครับ อืมตัวนี้ก็เข่าสองตัวนี้ก็เข่าสองตัวนี้ก็สองก็เด่นรองก็สีมีเดี๋ยวเด่นรองเอาปากกาสีเงินวงลงพี่น้องเนาะ เด่นรองก็จะเป็นตัวนี้ครับ อืมมันเข่าสองสอง mark เนาะ ตัวนี้ อ่าตัวนี้ครับ ตัวนี้เด้อพี่น้อง อ่าเด่นรองก็สิได้เลขทั้งหมดสี่ชุดครับหนึ่งสองสามสี่ส่วนเด่นสุดก็สิได้เลขชุดเดียวก็จะเป็นสี่ นี่ครับนี่คือวิธีการคิดพี่น้องวิธีการคิดที่ว่าเอาไอ้สูตรสูตรเลขแต้มมาคัดเป็นสี่ครับ เอ่อ ถึงเขาสิได้เลขมาชุดใหญ่ขนาดใดก็แล้วแต่คันเขาเอาแบบนี้มาคัดเนี่ยเลขมันสิเหลือน้อยชุดลงมาอีกมันสิบีบเลขลงมาอีกครับ คันผู้ใดอยากเล่นเลขหางเดียวก็มันบีบลงมาแล้วก็คือเอาหางเดียวคือตัวนี้เลยพอมันเข้าสามสี่ผมมากกว่าสามจุดนี่มันเข้าครับเข้าเรื่องสามสูตรเลย นะครับ พี่น้องก็หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจนะครับผมอธิบายกับผมกับคนค้างว่าสิละเอียดเติบไปเนาะตัวนี้เนาะจะที่เข้าใจว่า สูตรเลขแต้มเขามาใช้กันยังไงแบบไหนครับคันว่าเข้าใจจังไดก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปอีกทีนึงด้วยครับเด้อ แต่ผมคิดว่าน่าสิเข้าใจอยู่หรอกครับเพราะว่า ผมอธิบายนี่กับบ่ได้ซับซ้อนอย่างนะครับอืมนี่แหละนี่แหละครับวิธีคิดเป็นท่าน นะครับคลิปนี้ก็โอเคนี่นะครับเนาะพี่น้อง นะครับพี่น้อง คลิป <laughs> วิดีโอนี้ก็สิยาวเลยนะครับตอนแรกว่าที่สั้นๆไหมโอ้ยขอโทษครับกองสะเทือน <laughs> มันก็ คันเขาว่าสั้นหลายมันก็บ่เข้าใจนะพี่น้องมันต้องอธิบายให้ละเอียดละการละเอียดอีหลีครับเพราะว่าผู้ละคนกับ ก็คือว่าคนเฮามันไอคิวบ่ซ้ำกันนะครับผู้ละคนนี่อธิบายจังได๋ก็ยังบ่เข้าใจอยู่เด้ มันต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ แต่ที่นี่พี่น้องก็สิได้สบายใจได้เลยครับว่าอันได้เลขชุดใหญ่มานี่บ่ต้องย้านเด้อพี่น้องเด้อเขาสิให้มาแบบห้าสิบหกสิบชุดก็สร้าง พี่น้องก็เอาสูตรเลขแต้มที่ผมไอ้สมมุติว่านี่บ่แม่นเอาบ่แม่นเอาในสูตรในนี่เด้อันนี้ผมสมมุติเอาเด้เอาสูตรที่ผมลงให้นะครับอ่าสูตรที่เรียนน่ะเอาไปคัด มันเหลือน้อยชุดพอเหลือน้อยชุดแล้ว ก็เอาสูตรเลขเด่นไปคัดอีกพี่น้อง เลขเด่นไปคัดแล้วเอาเลขดับไปคัดอีกครับแต่ว่าคัดหลายหลายเด้อรูดเด้ ครับ โอเคครับพี่น้องครับผมก็บอกอีกอย่างหนึ่งเด้อครับไอ้สูตรหวยมันก็เป็นเพียงแค่การ อ่า ไอ้ทำสถิติย้อนหลังให้ถูกก่อนถึงมาทำงวดต่อไปครับจะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อครับ อ่าผมก็สิเว้าไว้ในนะพี่น้องเพราะว่าผมก็ย่านคลิปมันยาวครับอ่าที่เว้าไว้ในเว้ารุดบ่ผิดเว้าถูกแน่ก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้ด้วยนะครับครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับผมพี่น้องครับบ๊ายบาย